อันนี้เป็นการแช่น้ำแข็งเป็นศาสตร์การรักษาใช่ไหมเนงมันคือการรักษานะครับ เวลาร่างกายเราบาดเจ็บมาให้แช่น้ำแข็งนะ พี่เนงมาให้ความรู้หน่อยดิพี่เนง พี่เนงมามาให้ความรู้หน่อย
หายใจหายใจหายใจจะทำให้ช่องโดนแบนเอง
ไม่เห็นเป็นไรกันเลยอ่ะ
ช่องจะได้โดนแบน
ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย
หายใจให้ได้แค่นั้นแหละ
มันตะแคงเหรอ
ถ้ามันตะแคง
มันเมื่อยอย่างเนี้ย
อ๋อ
ตีนขา
ใช่ไหม มันเมื่อย
ได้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 
ยันขากันเลย
แต่มันไม่เก็บไม่หมดอ่ะ
เด็กๆ เป็นยังไงกันบ้าง บอกลุงหน่อยดิ ทำไม
พูดไม่ได้อย่าพูด
ลุงเห็นพวกมึงเหมือนพวกแปะกล้วยเซ็งทึงอย่างงี้
พูด
น้ำแข็งมันน้อยไปอ่ะ
ไอพีท
น้อยไป น้อยไปเติมไป
อะไรเนี่ย
เติมน้ำแข็ง
ดูหน้าดูหน้าไอเจเป็นตัวอย่างครับ ไม่หนาวบอกดิไม่หนาว
หายใจ
<laughs> ดูไอ้ไผ่เฉยๆนะเฮียสลบไปแล้วไอ้ไผ่อะ
หายไปมันสบายแล้วเนี่ย ถ้ามัน
แทนทายดูถ่ายทอดสดอยู่นะ เพื่อนๆบาดเจ็บหนัก
อย่าให้ใส่จมคอยมันจมมัน
กำลังถ่ายทอดสด
เฮ้ยเริ่มนิ่งกันแล้วว่ะ
เออพอ
เฮ้ย
สักสามนาทีมันแบบ
ครูบาช่วยหมูเด้งด้วยหมูเด้งอยู่ในน้ำ
สบายแล้ว
แล้วแล้วอย่างไอ้พีท
ที่เย็นที่สุดคือมือเราใช่ปะ
น้ำ หน้าอกมันต้องลงไปด้วยปะเนี่ย
ตีผมชาแล้วครับ
ใช่ถ้าชาแล้วอยู่แล้ว
เหรอ มันชาไงวะลูก
เดี๋ยวมันจะชา
แบบมันเย็นแบบ
เออ
เจี๊ยบอ่ะ เย็นชาไปแล้วไง
เจี๊ยบเลยเหรอ
เดี๋ยวมันก็ชาแล้วอยู่ได้แล้ว
แต่เฮียไผ่ตายไปแล้วกูเห็นไม่มีพูดไม่จาไผ่เฮียตอบสนองหน่อยลูก
แต่ไม่ต้องเติมน้ำแข็ง ต้องเติมน้ำแข็งอีกไหมเนี่ย
ต้องเติมอีก
เหรอมันกำลังไปเอากันเรื่อย
มันน้อยมันมันประมาณสิบเองเนี่ย
ไปเอาไม่ดีไปเอาไม่ดี
มีปะล่ะ
เดี๋ยว
เนี่ยไอ้ก้อน
ไม่มีนะต้องไปซื้อ
มีแมลงด้วย
ต้องซื้อเพิ่มเปล่า
ไม่ต้องแล้วเหรอ
แว่น
ฮะ
ไม่แล้วคนอื่นไงคนอื่นมา
แว่นที่เดียวหน้ามือ
รอบต่อไป
ดีนะ
ไปซื้อเพิ่มเดี๋ยวเอาตังลุงไป
เดี๋ยวมึงลองแช่น้ำเข่าเข่าดิ
เอาเอาไม้หน่อยไม้หน่อย
ฮะ
เรานี่กันนะเดี๋ยวมึงลองแช่หัวเข่ากันดิ
ขอ
ได้เหรอวะ
ผมจะต
บอกบอกแม่ให้หน่อยบอกแม่ให้หน่อย
เออเดี๋ยวลุงทศจะลงไปแช่ข่าวหน่อยนะ ไปแข่งมา จะตายไหมวะ
ไม่ตายแล้วแค่เขาคุกเข่าไปเลย
แม่
อุ้ย
ซื้อซื้อครับแม่ครับเดี๋ยวพีเดี๋ยวพีแช่น้ำแข็งก่อนแม่
อุ้ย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  อุ้ยมันเย็นน่ะ
โหเย็นมากเลยอะ
เขาเขาให้แช่น้ำแข็งแบบใช้กล้ามเนื้อ
เจมเจมเจมมาตรงกลาง
คุกเข่าไปเลย
ที่ FEEL GOOD นี่หน่อย
สองอันนี่
ตรงไหนตรงกลางนั่ง
เปล่ามันเจ็บแค่ครั้งเดียว
นั่งไม่ได้อ่ะ
อุ้ยเย็นน่ะ
โอ้โหขนาดนี้ยังเย็นมากเลยอ่ะ
เฮียมันเย็นไอ้จ่ามาลองเลยมึงอ่ะ
กดวางไปแล้วนะอ่ะไอพีทมึงนั่งอ่ะ
เรา นั่งลงแล้วก็เยี่ยมเราเจีย มันนั่งไม่ได้
เดี๋ยวกูถ่ายให้ละ
มันเปลี่ยน
เออ มันก็ไม่ได้เย็นอย่างที่คิดนะ
มันยังไม่ถึงนะดิ
เอากี่ลูก
เฮ้ย
เอากี่ลูก เอากี่ลูก ไอ้จ้า
ขนาดนี้ยังนี่เลยโทษที โอ้โหขนาดนี้ยังชาเลยอ่ะ
ไอ้จ้า เอาเพิ่มกี่ลูก
เออต้องได้อย่างรถวะ
โอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ยแม่ง
ให้เลยเลย
มันเย็นนะ แต่มันไม่เท่าไหร่เนาะ
มันไม่เย็นนะหนูทนเย็นได้มันไม่เย็น
บัส มันรู้สึกเสียวขาเลยอ่ะ
พอแล้วพอแล้ว
ต้องอยู่นิ่งๆครับ
ไม่ดีแล้วอ่ะ
เราต้องอยู่นิ่งอย่างเงี้ย
ใช่มันมันชาที่เข่าเลย
หนูอดทนได้นะ
แล้วตอนนี้มันงอขาอยู่เนี่ย
นะขนาดแพ้ หัวข้างนี้ก่อน
หนูอดทนได้นะ
ก่อน
ลดลงไปเลย
อดทนได้นะรู้ไหมลุงทศ
เดี๋ยวลุงทศรอตอนน้ำแข็งมาเพิ่มอีกห้าลูกแล้วกันนะ
มันไม่ได้
หนูเดี๋ยวเดี๋ยวหนูแค่หนูให้ดู
ไม่ต้องแช่แล้ว
ลูกเท่าไหร่
รู้สี่ห้าบาทโอ้โห
ทรมานว่ะ พวกเราแค่ได้กัน
เลยเดี๋ยว
ขนาดแค่หัวเข่าแค่ขา
ขาชา
แค่อย่างนี้ไม่ได้หรอ เห็นแค่ทั้งตัวทั้งอัน
ขาชา
นี่ขนาดแค่ขาอย่างเดียวนะ
สามก่อนแล้วก็สอง
ปวดอะ ยอมยก
เนาะ แบง
ลุงพลลุงพลผมขอร้องถ้ากับเพื่อนนี้ผมตายกันเลยนะเมื่อกี้นะ
ขออยู่
นิ่งๆครับ
คนของเป๋าคนอยู่อารมณ์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยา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 
แช่ป้า สัตว์ลูกใครวะแม่ง นอนลูกใครนะลุงพศ
จับลงแม่งเลยอ่ะ
ถ้าป้าจะแช่บอกให้เอาลอง
กูจับน้ำแม่งเลย
สูงก่อน
เอ้ยดีให้อยู่
คือ
อย่าเพิ่งเย็นจัด
อย่าเดินจัดขนาดที่ยังลงไป
พวกมึงไหวกันไหมนี่คือยังไหวอยู่ปะเนี่ย
ไหว
ปัดด่า
นี่ขนาดลงไปปวดเลย
ยายา
ก็ความเย็นมันไม่ทั่วถึงนะ
นี่ขนาดลงไปยังนี่เลยอ่ะขายังปวดเลย
พี่จ่าไม่ทำนะ เติมน้ำแข็งอะเล่ เล่ไปซื้อน้ำแข็งเข้าไป
เดี๋ยวเราต่อไปเจอนะ เราต่อไปเจอกูนะ
เฮ้ยแต่ดีเลยว่ะ
โดนกูแน่ เพราะน้ำมันกระเพื่อมยิ่งยิ่งเย็นใช่ไหม
แล้วมันลอยไปนู่นด้วยเนี่ย จับลงมาด้วย
อยากลองมาก อยากลอง
เออแปลกว่าขา เจ็บพี่ปวดปวดเนี้ยปวดเนี้ย
เอา อยากลองว่างอ่ะ อยากลองมากของบ้านดูด้วยว่าเรามันจะใส่
จ้ายัดไปครับ
ของก้อนเลย
ดูนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆ ดูบรรยากาศรอบๆไปก่อนนะครับทุกคน
ไหนที่ไหนโฟน
เดี๋ยวให้เขาดูบรรยากาศรอบๆอ่ะ
ไหนที่ไหนโฟเลส
ปิดปิดไลฟ์ได้ป่าวะคนดูล้นเลย
ที่ไม่มีกล้ามแต่ว่ามีน้ำแข็งมาก็เลยมีกล้าม
ผมเป็นคนดูล้นเลย
ตอนนี้กลายเป็น skeleton ไปแล้ว
เดี๋ยวน้ำแข็งมาอีกห้าถุงนะ
แล้วแล้วปิดไลฟ์ได้ไหม
มันปิดตรงไหนวะ
skeleton skeleton ใต้น้ำทั้งหลาย
ปิดไลฟ์แล้วบอกไลฟ์ดับได้ปะไอ้เหี้ยเขามีไลฟ์ย้อนหลัง
จ้า
ถูกอัดไปหมดแล้วหลักฐานนี้อ่ะ
ยายาให้ส่งได้ไหม
เหลือเก้า
ไปหาพ่อแม่ไปขอร้องอ่ะ
ไปไปไปข้างหน้าไป
พ่อแม่ไม่อยู่
ไปอยากวนไป
พ่อแม่ เขาแกล้งหนูหนูแน่คุณออกจากที่นี่
เอาดิฟ้องดิฟ้องดิฟ้องเลยฟ้องเลยฟ้องดิ
แม่คุณออกจากที่นี่
เออไม่เคยคุยแล้วอยู่แล้ว
ยังเหมือนล้อกูเลยสัตว์
หนูไล่แม่เพราะว่าหนู
ผลซะไอสัตว์ลดความตายไปนะโง่ พ่อแม่ไม่อยู่พ่อแม่ทำไปด้วยวะภาระสังคมชิบหายเลย เฮ้ย แน่ เดี๋ยวกูลบทิ้งไว้อะ แม่ลืมลบให้
แต่แม่รักด้วย
ไปฟังเพลงชิวๆกันไปนะเพื่อน
ในเกมวันอาทิตย์ทิ้งไปเลย
มารุนไฟไม่ใช่ป้ามารุนไฟอ่ะ
เขารู้ว่าเดี๋ยวมึงก็ต้องตั้งถ่ายคลิปกันดีไม่ต้องไลฟ์ก็ได้ไอ้เหี้ย
ใช่แล้วผม มันก็เหนียว
เจ๊เป็นอะไร
จีนจีนจีนจะไก่จีนแล้ว
มันกระตุกอะไรเจ๊
เอ้ยแม่งลูกขากู
อะไรวะกูอยากรู้จริงๆที่เลย
อาชี
ลมอีก
ให้เปิดเพลงมั้ยเนี่ย
แรกไม่เย็นขัด
ไปซื้อแล้ว
ให้เปิดเพลงไว้
ลืมไป
ไม่ได้จับนิ้วแม่งบีบไอ้เหี้ยนิ้วแม่งบีบออกมา
ใช่เหรอ
มันละลายหมดแล้วมันน้ำแข็งอ่ะ
พี่นัทไปไหน
อ่าเอาเอาเดี๋ยวได้มาเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อมา
เฮ้ยปั๊มปั๊มปั๊มลมอยู่ไหนอะจะไปสูบตุ๊กตา
ไม่ได้ ไอ้ทำดีทำดี
พ่ออะไรนะ
ขอรอเลยน้อง เอาเลย
เอ็มเจ
ไปหันกล้องอีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวลุงทศจะลงด้วยนะลุงทศกับลุงเจมส์จะลงด้วย
ไอพีมันนั้นไอพีมันจะร้องไห้
ทำไมอ่ะ
มันไม่อยากถ่ายทอดไอพีจะร้องไห้
ก็ไม่ถ่ายหน้าไอ้พีทไง
นี่ถ่ายพวกผมก็ได้
ฟ้อง พี พี แจ้งความ
อีกแล้วมึงอย่าไปบอกแนวทางมันดิ
พีโฟง
เฮ้ยพวกมึงสองตัว สบายฮะ
สบาย
สบาย
สบายเลย
เดี๋ยวลุงเจมส์ลงพร้อมผมนะ
ขนาดลงไปยืนเฉยๆยังไม่ทรมานเลย
มันยังถ่ายทอดสดอยู่อีกเหรอวะ เหรอ
ใช่ถ่ายทอดสดอยู่
มันยังไลฟ์อยู่เหรอดูนี่ดูในดูในนี้ งั้นเดี๋ยวปิดไว้ก่อนนะเดี๋ยวลุงทศลงดีกว่า เด็กๆอายกัน
ใช่ แรกแล้ว
อะไรเดี๋ยวพี่จาลงด้วย